เมนูใหม่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคุณมอส
ใช่ค่ะ เป็นเมนูพิเศษเลยค่ะตัวนี้
อ้าว มันจะเกี่ยวกับอะไรคะ
ตัวนี้ก็คือจริงๆเราอะเด่นด้านการทำขนมไข่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่านี้เด่นแล้วเราจำได้ว่ามีเนยอันนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีตัวขนมดอกโดน
อ่า
นี่แหละนี่
ที่อ้างสองนี้สองอันนี้เพราะอะไรเพราะเรามีอยู่แค่สองอย่าง
มีสองอย่าง
ใช่ค่ะ
ก็มันมีอยู่แล้ว
ครับ
มันมีอยู่แล้วแล้วมันจะเป็นเมนูใหม่ยังไงคะ
ค่ะ จริงๆเราก็เลยหาไอเดียว่าเราจะทำยังไงให้มันมีการทานขนมแบบรูปแบบใหม่ดีเราก็เลย
จ้ะ
อืม
เอาตัวขนมไข่เนี่ยมาทำเป็นไอศกรีมค่ะ
ขนมไข่
ฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนมไข่เมื่อสักครู่นี้เราก็เป็น เป็นก้อนเป็นอะไรต่างๆ
เป็นของร้อน ครับ
อ๋อไปมาทำเป็นไอศกรีมขนมไข่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เอาละสิ
แล้วเป็นไอศกรีมแบบไหนเนี่ยคือ
เป็นไอศกรีมรสชาติขนมไข่
รสชาติ
รสชาติขนมไข่เลยค่ะแล้วก็มีมีแป้งตัวขนมไข่เนี่ยเข้าไป
สไตล์ที่มีเนยอะไรเงี้ยนะ
อยู่ในนั้นด้วย
ด้วยเป็น texture ค่ะ
เอาแล้ว
ใช่
เอาละ
แล้วก็มาผสมกับตัว
ขนมดอกโดนค่ะ
โอ้โห
เป็นเมนูใหม่
เอาครับ
ใช่ค่ะ
เอามาชมกัน เมนูใหม่
โอ้โห
นะ
รูปร่างหน้าตาคือแบบใหม่เลยอ่ะ
นะเราเห็นทรงนี้ก็จะเป็นขนมตัวดอก
ดอกโดน
ดอกโดนค่ะ
โดน ดอกโดนตรงไหนไอศครีมขนมไข่ตรงไหน
ใช่ ตัวด้านในค่ะจะมี
นี่
ด้านในด้านใน
ครีมขนมขนมไข่ปิดอยู่
นี่
อ๋อนี่มีไอศครีม
ใช่แล้วก็มีมะพร้าว
แล้วก็มีมะพร้าวด้วย
นี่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 
ด้วยใช่ค่ะ
ไอศครีมนี่คือรสไข่
ใช่ค่ะตัวรสขนมไข่เลยค่ะ
ขนมไข่ เป็นขนมไข่ที่เป็นแบบนี้เลย
ใช่ แล้วก็เป็น texture ตัวมีแป้งตัวนี้เข้า
หุย
มีแป้งอย่างนี้ด้วย
ในแล้วก็มีรสชาติเป็นเนยเค็มของทางร้าน
มีความเป็นเนยเป็นอะไร รสชาติเดียวเลย
หุย
ใช่ค่ะ
ผมผมไม่รอช้าแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
เอออันนี้ไอศครีมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหื อ
โอ้โห
ถ้าเป็นทรงทั้งหมดมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้เลยอันนั้นตักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาผมจะกัดแล้ว
อืมอืมอืม
อือหือ
ไอศกรีมคือทำได้ดีมากคือมันมีความความหอมความหนึบของตัวเอ่อขนมไข่อ่ะ
ใช่ แป้งขนมไข่ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วคืออร่อยเลยอ่ะคือนี่คือถ้ามองเผินๆเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นเอ่อขนมสไตล์ฝรั่ง
อือหือ อือหือ
อืมใช่
อืมใช่
แต่จริงๆนี่คือขนมไทยนะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
แท้ๆเลยนะเนี่ยมีขนมดอกโดนมีขนมไข่แล้วมีไอศกรีม
อืม
ใช่ค่ะ
และรสไอศกรีมคือไม่ใช่รสรสแบบสตรอเบอรี่อะไรไม่ใช่นะ
ไม่รู้จัก
รสขนม
ขนมไข่
เออรสที่คุณไม่คุ้นเคย
ไข่ ฮะ
ใช่ค่ะ
นะได้นุ่มได้กรอบนะได้ได้หอมได้มะพร้าว
ได้เย็น
ได้
ได้เย็น
ใช่ค่ะอืม
มันมะพร้าวอีก
ตอนนี้ชิมได้ที่ร้านนะ
คุณมอสครับแล้วมีชื่อเมนูหรือยังครับ
อ่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
มีแล้วค่ะ
จ้ะ
ชื่อว่า
ขนมดอกโดน ไอศครีมขนมไข่ สูตรสงขลาค่ะ
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห รวมหมดทุกอย่างเลยไปลองดู
ครับ ครับ
เมนูใหม่
นี่ฮะ
อร่อยมาก
แน่นอนอร่อยแน่นอน
วันนี้ก็ไปลองเลยนะที่บรรทัดทอง
ครับ
ค่ะ
กับอีกหลายสาขา
บอกชื่อร้านสาขาเวลาเปิดปิดครับเชิญครับ
ค่ะ ร้านหาบขนมไข่สงขลาถนนบรรทัดทองนะคะ ตอนนี้จะมี เจ็ด สาขานะคะ ที่ถนนบรรทัดทอง สาม สาขา สยามสแควร์วัน สามย่านมิตรทาวน์ ตลาดสดธนบุรี และดอนเมืองค่ะ ถ้าเกิดมาเที่ยวบรรทัดทองก็จะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
นี่คือทั้งหมดของร้านนะครับร้านหาบขนมไข่สงขลาถนนบรรทัดทอง
ค่ะ
ร้านนี้ก็จะได้เข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อยนะฮะขอมอบให้เลยนะครับว่าเป็นร้านอาหารระดับปัญญา ห้า ดาวร้านหาบขนมไข่สงขลาถนนบรรทัดทองมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ